และตามธรรมเนียมนะครับ ปฏิบัติที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเครื่องคันนี้นั้นสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ แน่นอนครับ เราต้องจับตัวท่อดูนะครับ นี่ครับท่อผมจับไว้ให้นะครับ เย็นสักขนาดนี้นะครับ ผมอ่า เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่คือกุญแจนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ปิดนะครับกำทีเดียวติดนะครับ ผมแบบนี้เครื่องสมบูรณ์เงียบเงียบจะยิ่งกว่ารถไฟฟ้าซะอีกนะครับ นี่เดี๋ยวดูนะครับนะครับรถคันนี้นะครับ โซ่เปลี่ยนใหม่สเตอร์เปลี่ยนใหม่ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังเปลี่ยนใหม่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่นะครับ หัวเทียนเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมทุกสิ่งทุกอย่างดูแล maintenance ให้เหมือนกับศูนย์บริการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้พร้อมขายแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความคุ้มค่าเท่านั้นนะครับคันสวยๆ สมบูรณ์พร้อมขับแบบนี้จัดไปเลยครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ภาษีพรบพร้อมโอนนะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่างเอาไปขี่กันเลยนะครับ แบบนี้ มีที่เดียวครับ รถสมบูรณ์แบบนี้ บ้านปูออโต้คาร์ครับและตามธรรมเนียมนะครับ ปฏิบัติที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเครื่องคันนี้นั้นสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ แน่นอนครับ เราต้องจับตัวท่อดูนะครับ นี่ครับท่อผมจับไว้ให้นะครับ เย็นสักขนาดนี้นะครับ ผมอ่า เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่คือกุญแจนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ปิดนะครับกำทีเดียวติดนะครับ ผมแบบนี้เครื่องสมบูรณ์เงียบเงียบจะยิ่งกว่ารถไฟฟ้าซะอีกนะครับ นี่เดี๋ยวดูนะครับนะครับรถคันนี้นะครับ โซ่เปลี่ยนใหม่สเตอร์เปลี่ยนใหม่ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังเปลี่ยนใหม่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่นะครับ หัวเทียนเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมทุกสิ่งทุกอย่างดูแล maintenance ให้เหมือนกับศูนย์บริการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้พร้อมขายแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความคุ้มค่าเท่านั้นนะครับคันสวยๆ สมบูรณ์พร้อมขับแบบนี้จัดไปเลยครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ภาษีพรบพร้อมโอนนะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่างเอาไปขี่กันเลยนะครับ แบบนี้ มีที่เดียวครับ รถสมบูรณ์แบบนี้ บ้านปูออโต้คาร์ครับ